ล่าโบนัสมาก็โอ้โหเก้าพันนะผมสวยงามเออเป็นยังไงล่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเกม PG อ่ะเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่อีกหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เพิ่งมาใหม่ๆครับเนาะดูเดือนหนึ่งโอ้โห พี จี ไม่รู้สร้างมากี่เกมท่านผู้ชม <laughs> ขยันทำจริงๆนะครับเนาะนี่ก็ยังใหม่อยู่นะท่านผู้ชมนะยังมีใหม่กว่านี้อีกโอ้โหเล่นไม่ทันเลยตามแทบไม่ทันนะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็รัวๆไปผมลุ้นไปยาวๆนี้ก็เป็นร้อยยี่สิบนะครับเนาะทุนสามพัน คือไม่มีซื้อฟิวเจอร์ท่านผู้ชมอันนี้คือว่าใช้ความสามารถล้วนๆนะครับเนาะ <laughs> ว่ามันจะแตกเข้าโบนัสได้ไหม เนี่ยเกมนี้มันดีตรงที่ว่าวายมันเลื่อนวิ่งไปวิ่งมาได้ท่านผู้ชม มันดีตรงนี้นะครับเนาะ <laughs> เท่าที่สังเกตมานะ เอาลุ้นต่อไปครับผม bet หนักอยู่นะเป็นร้อยยี่สิบหนักอยู่นะท่านผู้ชมนะ จะมาไหมครับเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยโอ้ย เอาดิโอ้โหไปแล้วไงท่านผู้ชมเหลือพันหกร้อยเอาดิ เอามาหน่อยโอ้โหไปตั้งนานโอ้โหเงียบตั้งนานมาดิครับ เนี่ยถ้าเกิดมันแตกต่อกันวายก็จะอยู่หน้ากระดานเดิมตลอดนะไม่ไปไหนท่านผู้ชมลองดูนะจะวิ่งหาตัวที่ว่าสามารถต่อได้อะ โอ้ยเรียบร้อยหืม โมตั้งนานไม่แตกโอ้ยอีหยังวะ ไปผมลุยต่อไปนะครับเราเหลืออยู่หนึ่งพันโอ้ยสิบรอบจะเข้าไหมครับเนี่ย ถ้าไม่เข้านี่งานเข้าแน่นอนเลยท่านผู้ชมเอ้าอะไรครับเนี่ยโอ้ยวายสามตัวเข้าโบนัสครับผมสวยมาดิ โอ้โหโบนัสไอ้ การเข้าโบนัสก็คือวายนั่นเองท่านผู้ชมวายสามตัวนั่นเองโอ้โหสวยครับผม เอาดิเอาดิลุ้นวายต่อนะครับเนาะจะมีมาเพิ่มเติมไหม มาหน่อยดิมาหน่อยดิโอ้โหไม่เข้าผมเหลือห้ารอบมา โอ้โหไวไม่มาเลยท่านผู้ชม เอาสองร้อยสวยโอ้ยบางนี้ก็สวยผมสองร้อยแปดสิบแปดมา พอได้ทุนคืนมาก่อนนะครับเนาะทุนเราสามพันนะครับเนาะเป็นร้อยยี่สิบหนักอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชมนะหนักอยู่นะเป็นร้อยยี่สิบ แต่ว่าเกมใหม่ถ้ายังไม่ปรับปรุงผมว่าไม่น่าทำอะไรนะ ถ้ายังไม่ปรับปรุงนะอันนี้ก็ผมว่ามันน่าจะปรับปรุงไม่ทันนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเพิ่งมานะครับเนาะมายังไม่ถึงเดือนเลยเกมใหม่ออกมาต่อกันเลยนะครับเนาะโอ้โหเดือนหนึ่งไม่รู้กี่เกมต่อกี่เกมสามเกมได้มั้งท่านผู้ชม พี จี สร้างมา อืมบางนี้สวยผมพันหกร้อยเออมาดิหนักหนักหน่อยหนักหนักหน่อยเรียบร้อยสวยผมพันสองร้อยจัดไปอีกหนึ่งดอกสวยโอ้ยพันหนึ่งร้อย <laughs> โอ้ยพอได้เล็มอยู่นะครับเนาะโอ้ยมาดิขึ้นรางวัลไปเรียบร้อยผมสวยอือ รางวัลก้อนโตนะครับเนาะโอ้ยกำไรมาก็อุ่นใจแล้วท่านผู้ชม <laughs> กำไรมาก็อุ่นใจแล้วผมโอ้ยรางวัลก้อนโตได้มาสี่พันหนึ่งร้อยสิบหกนะครับเนาะจัดไปครับผม พอยิ้มออกนะครับ <laughs> พอยิ้มออกเอามาอีกหน่อยดิเอาสวยผมคูณสิบจัดไป คูณขอคูณไปรัวๆหน่อยดิเออตอนนี้คูณสิบเอ็ดนะครับเนาะ อืมเจ็ดพันก็อยู่ได้นะผู้ชมทุนเราสามพันเจ็ดพันอยู่ได้นะคือว่าม้วนเดียวจบนะ <laughs> ม้วนเดียวจบอ่ามาดิอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมเอาเรียบร้อยสวยผมโหยเจ็ดร้อยมาดีครับ มาดีครับอีกหน่อยไหมโอ้โหไม่ไปเลยท่านผู้ชม รอบสุดท้ายครับผมลุ้นหน่อยดิเป็นยังไงโอ้โหเอาบวกหนึ่ง free spin มาผมสวย มาดิมาดิ มาดิครับสวยครับผมโหยพันสองร้อยเน้นๆเป็นจังไดล่ะ เออพอได้เล็มอยู่ท่านผู้ชมพอได้เล็มอยู่นะครับเนาะ อีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมโอ้โห รอบสุดท้ายไม่เข้า อ่าไม่เป็นไรครับผมเราล่าโบนัสมาก็โอ้โหเก้าพันนะผมสวยงามเออเป็นยังไงล่ะ ถือว่ามาเร็วเคมเร็วท่านผู้ชมม้วนเดียวจบครับผมม้วนเดียวคือตุ้มเข้าเลยอ่ะดูดิตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับเนาะ ยังไม่ครบสามสิบรอบอีกอ่ะไปได้ต่ออีกนิดนึง <laughs> ดูที่เผื่อมันจะมาเพิ่มเติมสักหน่อยเนาะ โอ้ยเรียบร้อยไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมไม่ฝืนดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวมันจะขาดไปนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะขาดหนึ่งหมื่นไป ว่าเราได้มาที่หนึ่งหมื่นแล้วนะครับเนาะโอเคผมก็ไม่ไปต่อละกันนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะผมขอหนีเลยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ